สวัสดีครับผมหุ่นพันพยากรณ์จากเพจพันพยากรณ์ ดวงประจำเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านใดที่มาฟังคลิปนี้ต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่านี่คือการทายดวงแบบมหาภาคไม่ใช่ดูส่วนบุคคลฟังเป็นไกด์ๆไปไม่ใช่สาระสำคัญขนาดชะตากูฟ้าลิขิตไม่ใช่ ดูเป็นแนวๆไปก็พอแล้วแต่ท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถทักเข้าไปในส่วนของแอปบ้านฟ้าแชทเพจบ้านฟ้าเท่านั้นนะครับพันพยากรณ์ทางเรามีแอดมินคนรอบต่อท่านยี่สิบสี่ชั่วโมงอันนี้แล้วแต่มันตื่นเลยพี่น้องลัคนาราศีพิจิก มาตามคำ request นะครับตามที่เรียกร้องเลยนะฮะพี่น้องพิจิกนี่ตั้งแต่เข้าปีนี้มาเนี่ยกูแทบไม่เคยทายดีพวกมึงเลย ทั้งที่ที่เป็น เอฟ ซี หลักๆเลยนะเนี่ยอันนี้คือบอกก่อนนะนะบางคนเริ่มงอนนะคือไม่ใช่รังเกียจรังงอนอะไรเลยนะครับแต่ดาวมันเดินแบบไม่เอื้อท่านจริงๆไม่ต้องอะไรมากนะครับเอาลำพังดาวพฤหัสเนี่ยดาวการเงินดาววาสนาเนี่ยเปิดปีมาก็ตกมรณะยาวๆเลยไหนจะโดนดาวมฤตยูเล็งกันจนลืมโลกนะแต่เอาเฉพาะรายเดือนเนี่ยผมบอกเลยครับว่าเดือนสิงหาเนี่ยเป็นเดือนที่ดีกว่าที่ผ่านมาแน่ๆบอกเลยฟังแล้วมึงขึ้น ไม่ใช่ขึ้นดิฟังแล้วใจชื้นนะดีแบบผิดหูผิดตาฉะนั้นปั๊บติดตามรับชมดีๆแล้วผมบอกแล้วว่าของพิจิกที่พิเศษยาวกับเพื่อนแน่ๆนะเพราะว่าตั้งใจถ่ายให้เลยนะครับเอาละครับไล่กันไปทีละดวงครับเริ่มจากพระพุธพระพุธยกออกจากภพมรณะเข้าสู่พระตั้งแต่วันที่สามสิงหา แปดโมงห้าสิบห้าถึงยี่สิบห้าสิงหาสามทุ่มยี่สิบสี่พูดง่ายๆคือเกือบเต็มเดือนเอ้ยตุ้ยลิ้นเหลวเกือบเต็มเดือนนะก่อนหน้าที่พระพุธจะย้ายนี่เขาเรียกว่าปากไม่ค่อยดีปากหมาจะจัดเลยนะ มันต้องมีตีคนรอบข้างกับบ้านพิจิกช่วงนี้นะเหมือนอารมณ์ไม่ค่อยดีงานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเราด่าเขาหรือเขาด่าเราแหละแต่ต้องมีทะเลาะมีเคืองกันแน่ๆนะพระพุธเป็นดาวเกี่ยวโชคลาภนะสืบเป็นมรณะอีกนะครับเรื่องโชคลาภเนี่ยเลิกคุย ยกเว้นนะมีข้อยกเว้นคือใครที่แบบชอบเล่นจริงๆแล้วเขาแบบรู้ทันนะเฮ้ยมรณะต้องแบบแต่ตายนี่หว่าซื้อเลขชิบหายชิบหายหน่อยเช่นเลขชะตามรณะรถชนกันไปดูทะเบียนรถเขาเลขท้ายลงพวกเนี้ยอ่าอย่างเงี้ยอีกเรื่องหนึ่งแต่ไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงนะครับไม่เป็นไรแล้วครับเพราะว่าหลังจากวันที่สามสิงหาพุธยกออกจากมรณะเข้าสู่พระไปโลดนะการพูดการจาท่านก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางเหมือนที่ผ่านมาเนี่ยท่านผ่าหมาออกจากปากไปหลายคอกเลยครับเนี่ย เริ่มควบคุมฝีปากตัวเองได้บ้างแล้วนะครับนะเรื่องโชคลาภการเงินก็ถือว่ามีความกระเตื้องบ้างพอสมควรแต่ว่ามันยังไม่สุดนะครับเพราะพุธตัวนี้เองก็อย่างสำหรับพี่น้องพิจิกนะเท่านั้นนะครับติดพินทุบาท นะครับพุธแตกแหกไปเลยครับนะเหมือนมึงผ่าหมาออกมาไม่หมดอ่ะ มีค้างๆอยู่เว้ยพุธมันจะมาดีจริงๆก็ภายในเดือนนี้แหละครับช่วงปลายเดือนนะครับดีจริงจังคือยี่สิบห้าสิงหาสามทุ่มยี่สิบสี่พระพุธจะยกเข้าเรือนการงานมาตรฐานสุดล้ำเลิศเป็นธรรมมหาจักรและราชาโชค ดีจริงๆเอาก็จริงก็เป็นอุจจวิราชนะแต่เกณฑ์นี้เอาไว้ก่อนรอไปมหาอุดก็ถ่ายดีกว่าพุธถูกเอาไปล้างน้ำแล้วครับก็เรียกว่าไฉไลมานะพูดอะไรก็ดูเป็นเงินเป็นทองหมดเลยเว้ย เฮ้ยเข้าทีเว้ยพูดอะไรคนเชื่อเชื่อเดินเอกสารเอกสารก็เข้าท่าฉะนั้นจึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับท่านที่อยากจะวิ่งเต้นวิ่งคดีหรือท่านใดที่มีการเจรจาที่มีความสำคัญสำคัญผมแนะนำว่าหลังจากวันที่ยี่สิบห้าสิงหาไม่ผิดหวัง นะแต่ว่าท่านก็ไม่ได้มาง่ายๆนะครับต้องพยายามนะครับเพราะตัวพุธตัวนี้นอกจากเป็นมหาจักรแล้วนี่คือต้องลุยต้องเหนื่อยแล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าตัวพุธยังโดนพระราหูเล็งอีกนะครับก็มีปัญหาต้องแก้ต้องสู้กับอุปสรรคนะอย่าเผชิญหน้าได้เผชิญนะห้ามหนีต้องลุยนะผมบอกเลยว่าไม่เหนื่อยฟรีครับถึงจะลำบากมีปัญหาอุปสรรคก็จริงชนะแน่แล้วรางวัลล้ำค่าดั่งราชาโชคถึงจะมาถึงมือท่านมาดูเรื่องการงานโดยตรงพระอาทิตย์ช่วงครึ่งเดือนแรกยังดูดีครับใครดูคลิปผมเมื่อเดือนที่แล้วแล้วเชื่อผมนะลุยงานแบบบู๊ไปเลยนะแบบไม่กลัวเหนื่อยนะไม่ได้นอนทั้งวันนะบอกเลยว่าแจ๋วจริงๆนะเจอความสำเร็จอย่างแน่นอนแต่พอหลังจากวันที่สิบเจ็ดสิงหาบ่ายสามยี่สิบสี่พระอาทิตย์ยกกลับบ้านได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีเรียกว่าเข้มแข็งที่สุดในรอบปีชื่อเสียงศักดิ์ศรีที่สูญหายได้รับการยอมรับนะครับและโอกาสต่างๆก็จะประดังประเดเข้ามาอย่างมั่นคงด้วยส่วนที่ผ่านมาถ้าเกิดท่านทำอะไรแล้วมันไม่มีความกระจ่างชัดมันเทาๆรู้สึกว่ามันมีหมอกหมองอยู่นะไม่ต้องใจเสียครับนะผมบอกพระอาทิตย์มาแบบนี้นะมีความกระจ่างแจ้งนะมีความกระจ่างใจอย่างแน่นอนแต่ก็อย่างว่าอีกนั่นแหละ กูแท้แท้ดีไม่ก็ได้ต้องมีอย่างว่านะพระอาทิตย์โดนราหูเล็งเข้าให้ครับหนึ่งดอกยังไม่พอครับหลังจากวันที่ยี่สิบสามสิงหาจะโดนพระเสาร์เล็งต่อเรียกว่าโดนคู่มิตรชั่วเล็งทั้งเสาร์ทั้งราหู กระหน่ำเล็งกันจนหูกระเพื่อม ราหูเล็งอาทิตย์เนี่ยนะโดนราหูแกอมเลยนะเนี่ยนะระวังเรื่องการตัดสินใจมักจะผิดพลาดบ่อย นะครับนะหรือว่าเชื่อคำคนง่ายนะเอาเอาจริงๆก็แปลว่าโดนหลอกนั่นแหละ อ่าประมาณนั้นน่ะนะเมาหมัดนะนะตัดสินใจไม่ค่อยดีอ่ะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับการตัดสินใจเข้มๆตั้งสติให้ดีนะครับแถมราหูแกเล็งมาจากภพพันธุนะครับก็คนใกล้ตัวเนี่ยนะครับตัวดีเลยสัตว์กูบอกเลย ญาติพี่น้องช่วงนี้ห่างๆหน่อยเว้ยเออนะอย่าไปเชื่อใครมากสักเดือนหนึ่งนะเอาปลอดภัยไว้ก่อนนะเสาเล็งโดนอาทิตย์นะฮะไฟเล็งไฟเลยครับพิเศษคือเสาเล็งได้แรงดันจับธาตุลมพายุนะดุดันแบบราหูนะท่านก็อาจจะเจองานด่วนด้วยงานร้อนงานไฟไหม้ก็อีกนะงานที่มีความกระทันหันนะงานที่มีความปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกูจะทำอันเก่าไม่เสร็จเลยอ่างานใหม่ทับไปแล้วถามว่าแบบนี้ดีไหมโดยส่วนตัวผมมองว่าแบบนี้ดีนะครับ การงานเข้มแข็งแต่เรื่องที่วิ่งเข้ามาแน่นอนมันวิ่งมาด้วยความเร็วแบบฟอร์มูล่าวัน ท่านต้องตั้งสติให้มั่นนะครับอย่าด่วนทำอะไรวู่วามจะดีที่สุดมาเร็วจริงแต่ท่านเองต้องมีหลักที่มั่นคงในการรองรับมันนะครับดาวที่ออกจากมรณะเนี่ยที่กูพูดมาส่วนใหญ่คือมันจะแบบดีแบบมีเงื่อนไขใช่ไหมเออพุธออกก็จริงนะแต่จะจำจัดๆนี่คือช่วงปลายเดือนพระอาทิตย์เนี่ยยิ่งแล้วกูพูดมาเมื่อกี้แต่ดาวอีกดวงหนึ่งที่ออกจากมรณะแล้วดีไม่เหมือนมีเงื่อนไขแบบที่ผ่านมาคือดาวพระศุกร์พระศุกร์ย้ายแบบนี้ดีเพียวๆครับไม่มีเงื่อนไขครับพระศุกร์ออกจากมรณะวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาบ่าย สี่สามสิบแปด เข้าสู่พระได้มาตรฐานเป็นราชาโชคไม่มีอะไรข้องแวะเลยนี่คือจังหวะชีวิตที่ท่านจะเริ่มมั่นคงขึ้นมีโอกาสรอบตัวมากขึ้นไม่เอ็นไม่เอียงแบบที่ผ่านๆมาแล้วที่สำคัญก็คือใครที่ผ่านมาแม่งตีกับผัว ต่อยกับเมียนะ หรือมีเรื่องความรักที่โคตรส้นตีนนะ ช่วงนี้จะเริ่มโอเคขึ้นอย่างมากครับเอาละครับมาดูดาวสำคัญดวงสุดท้ายที่ผมยกเก็บไว้พูดตอนท้ายๆท่านได้จำแม่นๆนั่นคือดาวพระเสาร์พระเสาร์ถอยเข้าพันธุครับหลังจากวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาสองทุ่มสิบเก้า ยาวไปถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีหน้านู่นเลยย้ายเฉยๆไม่เท่าไหร่แต่การย้ายครั้งนี้แกย้ายเข้าบ้านเพื่อนสีนะครับและตัวเพื่อนสีเองก็ดันกลับบ้านด้วยนะราหูกลับบ้านในรอบ สิบแปด ปีเรียกว่าปรากฏการณ์นี้ไม่ธรรมดามันจะธรรมดาได้ยังไงล่ะครับกูเปิดปฏิทินร้อยปีหากูไม่เจอนะเนี่ย ไม่เคยมีในแบบเนี้ยเอ้าพูดง่ายๆคือท่านใดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองในรอบเจ็ดเดือนต่อจากนี้ไปมีลู่ทางเข้ามาสู่ท่านนะครับหรือว่าท่านรู้สึกว่าที่ผ่านมาชีวิตกูไม่ค่อยเข้าท่าเลยมันงกงกเงินปั๊บน่ะเนี่ยช่วงนี้แหละครับแนะนำให้ใช้เหตุผลเยอะๆนี้อย่าใช้สัญชาตญาณมากหรือไหวพริบอะไรมากจงใช้พิจารณาไต่ตรองดูว่าที่ผ่านมาธุรกิจที่กูทำตอนนี้มันไหวไหมวะอืมถ้าไม่ไหวแล้วถึงเวลามองธุรกิจตัวอื่นหรือยังมองย้อนไปครับว่าชีวิตทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหรือเปล่าถือว่าเป็นเจ็ดเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงรุนแรงส่วนหวยจะไปออกหัวหรือออกก้อยอาจจะดีหรือเปล่าเปลี่ยนหรือไม่อันนี้กูไม่รู้ครับ เอ้ายังไงว่าอาจารย์ถ่ายมาอย่างดีแล้วไม่รู้ได้ไงคือไม่รู้จริงๆครับบางท่านอาจจะเป็นเรื่องบ้านบางท่านอาจจะเป็นเรื่องครอบครัวบางท่านอาจจะเป็นเรื่องงานมันสุดแล้วแต่ดวงกำเนิดของมึงอะครับนะดาวสอดรับไปที่ทางไหนอะไม่รู้นะทางนี้ไม่ได้นะใครอยากรู้ส่วนตัวก็ต้องนัดดูดวงส่วนตัวกับผม <laughs> ไม่ได้นัดไปดูดวงส่วนตัวกับผลส่วนตัวของท่านนะหรือถ้าไม่มีก็สามารถนัดเข้ามาในแชทเพจบ้านฟ้าพันพยากรณ์ถ้าเรามีแอดมินคอยรอต่อท่านตลอดเวลาเพื่อรับคำพยากรณ์กับผมแบบสดๆได้ทุกวันตามที่มึงจะมึงกับกูสะดวกตรงกันจัดได้เลยจริงๆว่าจะปิดคลิปแล้วนะผมแถมให้อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องตังค์เลย เรื่องสำคัญจริงๆไม่อยากพูดนะแต่พูดให้รู้ตัวหน่อยก็ดีสำหรับเรื่องตังค์เนี่ยเอาจริงๆพฤหัสดาวการเงินมึงอยู่มรณะนานฮะ มึงอยู่มรณะไม่พอครับเป็นทั้งประคือไม่ค่อยสมประกอบเป็นปากอย่างเดียวไม่พอเสือกเป็นพิทุบาทอีกแตกซ้ำแตกซากอีก ดาวการเงินมันเสียซึ่งผมพูดมาเป็นปีแล้วกว่าจะไปดีจริงๆโน่นรอพฤหัสเสริฐโน่นเข้าสุภะสองเดือนปลายปีโน่นถึงจะดีแบบหายใจหายคอโล่งบ้างแต่ไม่ต้องใจเสียนะฮะเพราะว่าอย่าลืมว่าพระอาทิตย์ดาวการงานเป็นเกษตรครับไม่พอเดือนนี้พระพุธช่วงปลายเดือนยี่สิบห้าสิงหาคมเป็นต้นไปเข้าเรือนการงานเองด้วยและต่อให้พุธออกก็จริงช่วงเดือนกันยาเดือนหน้านะพุธจะยกออกเข้าลาภะฮะไปกลับบ้านไปเกษตรเข้มแข็งที่สุดดีไปเลยฉะนั้นไม่ต้องคิดมากไม่ต้องใจเสียแต่ขออย่างเดียวคือท่านอย่าท้อนะครับอย่าบ่นอย่าวู่วามมีสติใจเย็นๆเก็บปากเก็บคำทำมาหากินลุยแม่งเข้าไปครับเดือนนี้ผมย้ำอีกสักรอบนึงนะครับย้ำเลยนะครับว่าท่านไม่เหนื่อยฟรีแน่นอนแต่ท่านต้องทำอะไรสักอย่างครับไม่ใช่กระดิกตีนรอดวงรอเงินงอกมาจากฟ้าไม่มีครับเป็นไงฮะกูจัดให้แบบเต็มๆเลยนะ ยาวๆสมที่เป็นแฟนคลับหลักเลยใช่ไหมล่ะเข้าใจครับเพราะช่วงระยะนี้คือทุกๆท่านเองก็มีความท้อนะครับโดยเฉพาะลัคนาพิจิกซึ่งเป็นแฟนคลับหลักผมนะซึ่งเอาเข้าจริงแล้วผมตั้งใจไว้เลยว่าคลิปหนึ่งผมจะไม่ให้เกินสิบนาทีตอนนี้มันน่าน่าจะปาเข้าไปสิบนาทีพอดีแล้ว <laughs> เป๊ะเลยเว้ย นะยังไงแล้วแต่ก็พี่น้องพิจิกขอให้ตลอดทั้งปีนี้รอดพ้นปลอดภัยนะครับผมขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องพิจิกทุกๆท่านอย่างเต็มที่ ชอบอกชอบใจอย่าลืมกดติดตามทั้งสามแพลตฟอร์มเลยครับทั้งบ้านฟ้าบ้านแดงแล้วก็บ้านดำ ท่านใดสนใจอยากรับคำพยากรณ์ส่วนตัวสามารถทักไปในส่วนของ Messenger บ้านฟ้าเท่านั้นนะครับพันพยากรณ์ทางเรามีแอดมินคอยรอตอบท่านยี่สิบสี่ชั่วโมงกราบขอบพระคุณ